วันนี้ถ้าพามาชมรถกระบะนะคะ หรือที่เรียกว่าหัวเดียวคันนี้นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ แต่งทรงนี้เลยค่ะ ทรงที่ดูใหญ่แล้วก็แข็งแรงบึกบึนนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทค่ะทุกคน ตัวนี้ดูสิคะมีการแต่งที่ไม่เหมือนใครเลยนะทำให้รถคันนี้ดูสูงใหญ่ และก็ดูมีความแข็งแรงด้วยกัน ใส่ตัวสกู๊ปด้านบนเลยค่ะ ใครชอบแบบนี้ก็บอกทัดได้นะ ถ้าติดให้ได้เลยสี two-tone นะ เป็นสีเทาดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินเพื่อให้รับเข้ากับตัวรถ และตัวมามัสแตงที่กระโดดก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ ใส่ตัวกระจังหน้า Raptor วี หก สีดำด้านแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวไฟ mini light นะ เวลาสตาร์ทรถไฟติด เลือกได้เลยจะเอาสีส้มสีขาวหรือว่าสีเหลืองนะคะ ใส่ตัวกันชนนะของ Hamer นะคะ รุ่นนี้นะคะใส่เสริมเป็นตัว winch ลากจูงไฟฟ้านะคะ สิบ speed เลยนะ แสดงว่ารถคันนี้เขาเอาไปเพื่อใช้งานกันเลยค่ะทุกคน และด้านล่างก็จะเป็นจุด Recovery Point นะคะ รับน้ำหนักในการดึงยึดลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตันค่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหรี่ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ เดี๋ยววนไปดูด้านข้างเลยค่ะ ด้านบนทุกคนเห็นไหมเขาใส่ตัว snorkel ด้วยนะ แสดงว่ารถคันนี้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือการเอาไปลุยออฟโรดนะ เจอน้ำลึกสูงแค่ไหนนะคะ มี snorkel รองรับนะ รับรองออฟโรดกันสนุกสนุกไปเลยค่ะ และดูล้อนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กแวมไพร์นะคะ ไซส์ ยี่สิบ ใส่เข้ากับยางอัสโตนะ วิ่งกับตัวออฟโรดเน้นๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ มาพร้อมกับการยกสองใส่ปีกนกของโยก ใส่ sub tank ปรับระดับมาครบมากๆเลยค่ะคันนี้สำหรับใครที่ชอบแนวออฟโรดและอยากจัดเต็มแบบนี้ก็ทักหาทัดได้นะคะ ด้านข้างก็ใส่เป็นสติกเกอร์ Ranger สาดโคลนมาเลยค่ะทุกคนพร้อมกับใส่ชื่อของลูกค้าท่านนี้ไปด้วยค่ะ เท่มากๆไม่เหมือนใครเป็นที่สุดเลยค่ะ และมาดูตรง roll bar ค่ะรบกวนกล้อง pan มาดูตรง roll bar แขนยาวรุ่น Night Fury นะคะ รุ่นนี้นะคะ โอ้โห เป็นแบบทรง robot มากๆเลยเท่มากๆ มาพร้อมกับตัวไฟเบรก แอล อี ดี นะคะ เป็น แอล อี ดี บาร์ดวงที่สาม เบรกทีนี่สว่างมากๆเลยทุกคน นอกจากจะสวยแล้วยังมีประโยชน์ในการใช้งานด้วยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ กับกระบะสีบรอนซ์เงินคันนี้นะ ใครที่ชอบแนวแต่งหรือไม่แต่งทัดก็ทำให้ได้นะ เพียงแต่คันนี้เขาเน้นใช้งานจริงๆ เขาก็เลยใส่ออปชั่นเยอะนะคะ วันนี้ทัดขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ